ประสบความสำเร็จในเรื่องของการตั้งเป้าทั้งยอดไลค์ยอดวิวแล้วก็ยอดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับภาคีหรือหน่วยงาน
หรือหน่วยงานรัฐเอกชนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนะครับของเราก็จะมี
สี่
ตัว
คือ
คือ
อันอันคือ
คืออย่างแรกครับหน่วยงานแรกก็คือสสสนะครับ
จะเป็น
จะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับ
การ
การดำเนินงานนะครับต่อมาก็คือ
ในเรื่อง
ในเรื่องของ
คิดดี
ไอดอลนะครับจะ
เผย
เผยแพร่สื่อช่วยแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆนะครับ
ต่อมา
ต่อมาก็คือคิดดีแคร์ครับ
เผย
เผยแพร่สื่อช่วยแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็
สุดท้าย
ครับ
ก็คือมหาวิทยาลัย
ทักษิณนะครับก็คือ
เราเนี่ย
เราเนี่ยจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะครับช่วย
แนะ
แนะแนวทางในการทำสื่อนะครับ
โอเคครับอันนี้ก็คือปัญหาและก็อุปสรรคนะครับตอนแรกเราวางไว้ว่าจะไปถ่ายทำที่สตูดิโอนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับซึ่งเป็นสตูดิโอที่เราคาดหวังว่ามันจะมีของอะไรให้พร้อมนะครับผมแต่เนื่องจากว่าทางมหาลัยประกาศ พอดีเลยครับว่าปิดมหาลัยปิดมหาลัยไม่ให้บุคคลภายนอกเข้านะครับแม้กระทั่งตัวอาจารย์ หรือว่าประธานหลักสูตรเองก็ไม่สามารถสามารถเข้าได้นั่นเองนะครับผมซึ่งต่อให้ยื่นเอกสารไปก็ไม่น่าจะได้เหมือนกันครับก็รอรอไปจนกว่าโควิดจะซาลงแต่ปรากฏว่ามหาลัยประกาศขยายเวลา การเข้ามหาลัยยาวยาวขึ้นนะครับผมเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมได้ก็เลย ไปเช่าที่สตูดิโอ เอ็ม ที สามสิบเก้านะครับที่สงขลานะครับผม ก็เป็นเป็นความหวังใหม่นะครับผม อ่าอ่าผมก็เปลี่ยนจาก เอ็ม ที สามสิบเก้านะครับผมไม่เป็นเป็นเอ้ยเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นสตูดิโอ เอ็ม ที สตูดิโอสามเก้าแทนนะครับเพราะว่ามีสตูดิโอที่ใหญ่แล้วก็ ใช้งบประมาณที่ไม่แพงนะครับก็ก็ สองพันบาทก็ได้หกชั่วโมงครับถือว่าว่าตกลงกันได้ดีได้ดีนะครับผมก็อุปสรรคก็มีประมาณนี้ครับผม ก็กลุ่มนิเทศนิเทศหนึ่งสี่หกนะครับก็ขอขอบคุณครับผม
ฮัลโหลอ่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องฟิล์มกับน้องหวังนะคะก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะที่มีทั้งเป็นคลิปสื่อนะคะของการ ทานผักห้าสีเนาะแล้วก็เป็นคิดดี fake news นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอ ตัวแทนสักคนหนึ่งนะคะมา พูดเรื่องของการนำเสนอของทีมหนึ่งสี่หกนะว่า รูปแบบการนำเสนอหรือว่าสื่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้น้องตินก็ได้ อ่ะค่ะน้องตินคือถ้าขออาสาไม่มีใครแล้วไง สุ่มไปเลย
ฮัลโหลครับก็จากเมื่อกี้นะครับได้ฟังมิเทศในในใน ไมเนอร์หนึ่งสี่หกนะครับได้อธิบายนะครับก็ผมขอพูด สองประเด็นนะครับก็คือประเด็นเรื่องสื่อแล้วก็เรื่องการถอดบทเรียนนะครับในกรณีเรื่องสื่อนะครับก็จะสื่อเป็นการรู้สึกว่าสื่อนะมีความน่าสนใจนะครับเหมือนเป็นการที่ถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้นะครับให้อยู่ในรูปแบบมิวสิกวิดีโอนะครับซึ่งสามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ภาพแล้วก็สื่อนะครับมีสีสันสวยงามนะครับซึ่งเหมาะกับเด็กที่มีอายุหก หกถึงสิบสอง ปีตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ในเรื่องการถอดบทเรียนนะครับทางกลุ่มนี้ได้นำเสนอเรื่องการแบ่งหน้าที่ได้ชัดเจนนะครับมีการทำงานอย่างเป็นระบบและมีการแก้ปัญหาได้ได้ดีนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการ ลงปฏิบัติหน้าที่ลงปฏิบัติการไม่ได้เลยเปลี่ยนเป็นคิดดีแคร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ในส่วนนี้ก็ ทางกลุ่มก็ได้ทำคิดดีแคร์ในเรื่อง fake news ซึ่งในปัจจุบันก็มีข่าวหลายๆ ข่าวต่างๆมากมายนะครับก็กลุ่มนี้ก็สื่อถึงว่าข่าวไหนเป็นข่าวที่จริงข่าวไหนที่ไม่จริงก็เป็นสิ่งที่ว่าประชาชนทั่วไปรับรู้ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดี มากๆนะครับก็ กับผมก็ขอชื่นชมกลุ่มนี้มากๆครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออีกอ่ะขออาจารย์นะคะสักท่านหนึ่งเนาะขอเป็นอาจารย์ทางออนไลน์ละกันนะคะอาจารย์ต้นคะสะดวกไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ก็สิ่งที่ที่เห็นจากนิเทศไมเนอร์นะครับ เมื่อกี้ก็ดูงานนะครับ ก็จุดจุดหนึ่งที่ที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นแนวปฏิบัติให้กับทีมทีมอื่นๆได้ก็คือการการที่มี การประสานงานกับโครงการอื่นๆด้วยเพื่อพัฒนางานให้ให้ให้น่าสนใจ แล้วก็เรื่องอุปสรรคในในในแง่ของการผลิตนะครับ มันมันเป็นเสน่ห์ของงานทางด้านนิเทศศาสตร์อยู่แล้วครับว่า เราเราติดขัดเรามีข้อจำกัดเรื่องเรื่องสถานที่เรื่องเครื่องมือเรื่องอุปกรณ์อะไรต่อมีอะไร อันนั้นแล้วก็สถานการณ์โควิดที่คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ก็ ในอนาคตเนาะในวันที่เราจบออกไปแล้วไปทำงานวงการสื่อ มันจะมี อุปสรรคแบบนี้ให้ให้ให้เรา challenge หรือท้าทายอยู่เสมอนะครับ ก็ทุกวันนี้นะ แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนะครับ งานบางงานที่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะบางทีก็มีอุปสรรค มีปัญหาเชิงเทคนิคบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ถือเป็นบทเรียนในการที่เราได้ได้เข้มแข็งขึ้นนะครับในในในการเจอ challenge ต่อต่อไป หรือความท้าทายต่อต่อไป หรืออุปสรรคต่อต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมกับงานของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ต้นมากๆนะคะก็เป็นการแลกเปลี่ยนหรือแนะนำดีๆอย่างหนึ่งเนาะที่ทำให้หลายๆท่านที่เจออุปสรรคนะคะในการทำงานก็มันมีอยู่แล้วเนาะก็ได้ทำสื่อดีๆต่อไปนะคะโอเคค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะคะหิวข้าวแล้วเนาะนะคะก็เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปรับประทานอาหารกันข้างล่างนะคะแล้วก็ส่วนทีมที่เหลือจะเป็นช่วงบ่ายนะคะคอมอาร์ตเดี๋ยว
ขอบคุณอาจารย์ต้นมากๆนะคะเป็นการแลกเปลี่ยน
standby ตอนบ่ายโมงนะคะแล้วก็ทางออนไลน์นะคะก็จะเป็นนัดกันเจอกันบ่ายโมงตรงนะคะบ่ายโมงตรงเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันทางออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงเรารับประทานอาหารข้างล่างนะคะแล้วก็บ่ายโมงตรงขึ้นมาเจอที่เดิมนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับกิจกรรมในช่วงเช้านะคะก็ขอ
เราเคยตัดสินใจ
จบเป็นเท่านี้แล้วเดี๋ยวรับประทานอาหารกันช่วงบ่ายมาเจอกันค่ะ
ขับเคลื่อนให้สังคม ร่วมฝึกฝนแก้ปัญหาเราทำได้ หากพวกเราช่วยกัน สร้างสรรค์สื่อที่ดีเพื่อเปลี่ยนแปลง ร่วมกับกลุ่มอาสาประสานใจ หากมีเหตุด่วนเหตุร้ายในสังคม ในยามคุณสิ้นหวัง และมองไม่เห็นใครคิดดีแค่ คนรุ่นใหม่ใช้สื่อเปลี่ยนสังคม ปัญหาที่เสื่อมโทรมร่วมแก้ไข ทุกปัญหาของสังคม
ทานข้าวข้างล่างเลยนะคะมันจะมีห้องอาหารอยู่ตรงซ้ายมือ
หนักแค่ไหนจะสู้ไป หากเราร่วมมือ
สุดทางเดินของล็อบบี้เลยนะจ๊ะ
สื่อรุ่นใหม่จะพาคุณก้าวไป คิดดีแค่ห่วงใยทุกๆคน จะนำพาสังคมมีชีวิตที่สุขใจไปด้วยกัน พวกเราคนรุ่นใหม่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวจะมาแก้เรื่องราวที่คนทุกข์ระทมหนึ่งคิดดีเฮลร่วมกับกลุ่มอาสาให้คุณคอยพึ่งพายามที่คุณนั้นร้อนรน
ความท้าทายที่เกิดขึ้นจากกระแสโลกที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
สองคิดดีคลับเฮลช่วยปลอบใจและปลอบโยนยามที่คุณนั้นทุกข์ทนช่วยเสริมกำลังใจ
และมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น
สามคิดดีมีเดีย
สู่ยุคหลอมรวมสื่อ มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิต
สำหรับกลุ่มไหนเนาะเดี๋ยว present ตอนหลังนะครับ อาจจะไปทดสอบ test เสียงพังๆหรือว่าไปทานข้าวก่อนก็ได้
และการสื่อสารของคนในสังคมทั่วโลก
แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมา test ระบบ
ยิ่งช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้า
กาแฟนะครับ มื้อกลางวันยังไม่มีใครทานเลยนะครับ
นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว
โอวันตรงโอวันตินนะครับเดี๋ยวน้อง
อิทธิพลของการสื่อสารสังคมดิจิทัล
เข้าไปทานด้วยนะครับ
มีบทบาทและอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก
อันนี้เธอเชิญ ไปทานข้าวกันเลยนะครับ
ส่งผลให้โลกมีการปรับตัว ด้วยการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อันเป็นนกลไกหนึ่งในการเพิ่มศักยภาพของคน ให้มีความรู้ ความสามารถ และการคิดอย่างสร้างสรรค์ สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ข้อบ่งชี้ว่าสื่อหรือเครื่องมือสื่อสารมีพลังกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ท่ามกลางปรากฏการณ์สื่อเปลี่ยนวิถีชีวิต Digital Disruption เป็นบทบาทที่สำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ภายใต้ความผันผวนของสถานการณ์ที่อุบัติใหม่อย่างต่อเนื่อง ความจำเป็นต่อการรับรู้ เข้าถึง เข้าใจ เท่าทันข้อมูลข่าวสาร ความรู้ และการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง จนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ และเกิดเป็นขีดความสามารถที่จะจัดการสุขภาพของตนเองและสังคม ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ถือเป็นความรอบรู้ด้านสุขภาพ ที่จำเป็นต่อสถานการณ์วิกฤตในปัจจุบัน การปรับตัวในยุคดิจิทัลของโลกพลิกผัน Disrupt จากตัวเร่งของความเสี่ยงใหม่ในการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรคอุบัติใหม่ที่ทำให้มนุษย์ทั่วโลกเผชิญภาวะวิกฤตทางด้านสุขภาพอย่างรุนแรงฉับพลัน คิดดีไอดอลเป็นการรวมพลังของคนรุ่นใหม่ที่สนใจงานสื่อสร้างสรรค์เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ผ่านการสะท้อนความคิด ตระหนักรู้ เท่าทันตน สร้างให้เกิดความเป็นผู้นำ ผู้สร้างแรงบันดาลใจ มีทักษะการสื่อสารและสร้างความร่วมมือ สู่การสร้างนิเวศสื่อแห่งการเรียนรู้ โดยการสร้างทักษะแก่กลุ่มเป้าหมาย ให้มีศักยภาพในการเป็นผู้ใช้และผู้สร้างสื่อ ให้เป็นเครื่องมือสร้างเสริมสุขภาวะแก่ตนเองและสังคม ผ่านการเชื่อมโยงและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ เช่นสถาบันการศึกษา สื่อมวลชนท้องถิ่นเป็นต้น และได้ขับเคลื่อนพร้อมบูรณาการเป้าหมาย สิบ ปีของสสส โดยการเชื่อมโยงประเด็นสุขภาวะที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนแผนอาหารเพื่อสุขภาพ ด้วยการส่งเสริมการกินผักผลไม้ที่ปลอดภัย การลดการกินหวานมันเค็ม การเพิ่มกิจกรรมทางกาย ด้วยการชวนเด็กออกมาเล่นท่ามกลางการปรับตัวของสังคมสู่ชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่ผ่านมาได้ดำเนินการในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมขยายผลไปยังภูมิภาค ภาคเหนือและภาคอีสาน เพื่อพัฒนาให้เกิดแกนนำนักสื่อสารสุขภาวะ ที่มีทักษะด้านการสื่อสาร เสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ พร้อมพัฒนาผลงานสื่อ เพื่อใช้สื่อเป็นเครื่องมือนำไปสู่สุขภาวะ ยังกลุ่มเป้าหมายเด็ก Generation Z ที่มีช่วงวัย หกถึงสิบห้า ปี และ Alpha เป็นกลุ่มที่เกิดในยุคดิจิทัล และสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากสื่อเป็นอย่างมาก จนขาดการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รวมถึงแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีไปในทางที่ไม่เหมาะสมเพิ่มมากขึ้น โดยผลกระทบต่อการพัฒนาทั้งทางด้านจิตใจ สังคมและอารมณ์ตามมา คิดดีไอดอลถือเป็นการพัฒนาคน และสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านสื่อ และวิถีสุขภาวะทางปัญญา สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลง โอกาสในการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชน กับการใช้สื่อเป็นเครื่องมือ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงสุขภาวะ คิดดีแคร์ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นจากพลังเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาวะ ท่ามกลางการสื่อสารภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า สู่การร่วมพลเมืองสื่อเท่าทันสุขภาวะ และนี่คือ คิดดีวิถีใหม่ สื่อเท่าทันสุขภาวะ แนวทางในการพัฒนาให้เกิดนิเวศสื่อที่สร้างสรรค์ ผ่านนักสื่อสารสร้างสรรค์สุขภาวะ ส่งผลลดปัจจัยเสี่ยงต่อเด็กและเยาวชนที่สร้างสรรค์ พร้อมสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันกับภาคีในพื้นที่ ทางภาควิชาการ ภาคประชาสังคม สื่อมวลชนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างยั่งยืน
พลังคนรุ่นใหม่ ใช้สื่อเปลี่ยนสังคม ปัญหาที่สะสมต้องแก้ไข คิดดีแค่